สวัสดีครับ กลับเข้าสู่ปฏิบัติการที่ สี่ ของปฏิบัติการชีวเคมีนะครับ วันนี้เราจะกลับมาด้วย แลบที่มีชื่อว่า Spectrophotometry นะครับ Spectro Spectro ก็คือสเปกตรัมอะไรที่เกี่ยวกับแสงสีนะครับ photo photo เกี่ยวกับการใช้แสง metry metry แปลว่าวิธีการ แต่ถ้าลงด้วยมิเตอร์แปลว่าเครื่องวัดนะครับ spectrophotometry แปลว่าการวัดปริมาณสารโดยการใช้แสงนั่นเองนะครับ ยุคโบราณโบราณเขาใช้วัดแสงที่มองเห็นได้ของที่มีสี เราลองจินตนาการดูของสารอะไรบางอย่างที่สีอ่อนกับสีเข้ม ความรู้สึกเราก็บอกว่าสีอ่อนต้องมีความเข้มข้นต่ำ สีเข้มต้องมีความเข้มข้นสูง แต่นั่นเป็นความรู้สึกครับ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์จะต้องเปลี่ยนความรู้สึกของเราให้เป็นตัวเลขให้ได้ แล้วโลกนี้ก็ออกแบบเครื่องมือเครื่องหนึ่งขึ้นมาครับ มีชื่อว่า spectrophotometer เป็นการวัดสารที่มีสี แปลงให้เป็นตัวเลขออกมาว่าใครเข้มกว่ากัน ตรงนี้เป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ ในหลักการของเจ้าเครื่อง spectrophotometer เนี่ย เราจะมีพลาสติกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เราเรียกว่า cuvette เอาไว้ใส่ตัวอย่างที่มีสีสีเนี่ยแหละ เจ้าตัวเครื่องมันจะยิงแสงออกมาที่ความเข้มเริ่มต้น เราเรียกว่า ไอ ศูนย์ I คือความเข้มแสง ไอ ศูนย์ จึงเป็นความเข้มแสงเริ่มต้น เมื่อแสงผ่านน้ำตัวอย่างที่มีสี น้ำตัวอย่างจะดูดกลืนแสงเอาไว้บางส่วน แล้วก็ปล่อยแสงที่เหลือออกมานะครับ เราเรียกว่าความเข้มแสง I ลองจินตนาการดูถ้าสารเจือจาง แปลว่าแสงที่ออกมายังคงมากอยู่ ยังคงสว่างอยู่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสารละลายมีความเข้มข้นสูงจนแทบจะทึบแสงเลย ตัว I ที่ออกมาก็มีค่าน้อยนั่นเองนะครับ เราเมื่อเอาสัดส่วนนี้มาหารกัน เอา I ต่อ ไอ ศูนย์ เอาค่าเริ่มต้น หารด้วยแสงที่ออกมานะครับ แล้ว take log เข้าไป เติม log เข้าไป take log เข้าไปครับ เราเรียกสัดส่วนนี้ว่าค่าการดูดกลืนแสง ภาษาอังกฤษเรียก absorbance นะครับ absorbance เขาก็เลยย่อว่าตัว A นะครับ ความหมายเขาบอกว่าถ้าสารเข้มมาก การดูดกลืนแสงจะต้องเกิดมาก ถ้าสารมันเจือจาง การดูดกลืนก็จะเกิดขึ้นน้อย จริงไหม เราลองมาดูกัน ถ้าสารเข้มข้นมาก การดูดกลืนจะต้องมากนะครับ ทำยังไงตัวนี้ถึงจะมาก แปลว่าตัว I ก็จะต้องน้อยๆ เพราะ ไอ ศูนย์ คงที่อยู่แล้ว นั่นก็เป็นความจริงในความรู้สึกว่า ถ้าสารเข้มข้นมาก แสงที่หลุดออกมาก็ต้องน้อยๆ เลขเดิมหารด้วยเลขน้อยๆ สัดส่วนนี้ก็มากๆ แปลว่าการดูดกลืนแสงมาก นะครับ ในทางกลับกัน แล้วถ้าสารอ่อนๆล่ะ เจือจางมากๆ เจือจางมากการดูดกลืนแสงก็ต้องน้อยๆ สารเจือจาง การดูดกลืนแสงน้อย แปลว่าตัว I จะต้อง มากๆ เพราะว่าแสงไม่ได้ถูกดูดกลืนเอาไว้เลย ตัวเลขเดิมหารด้วยตัวเลขมากๆ ค่าตัวนี้ก็น้อย take log ก็น้อย ค่าการดูดกลืนก็เลยน้อย ด้วยหลักการเหล่านี้เองครับ มีนักวิทยาศาสตร์สองคนช่วยกันคิด คนหนึ่งชื่อคุณเบียร์ อีกคนชื่อคุณแลมเบิร์ต ก็เลยกลายเป็นกฎของเบียร์และแลมเบิร์ต เอามาตั้งสมการใหม่บอกว่า A เท่ากับ epsilon B C โดยที่ A คือค่าการดูดกลืนแสง epsilon เป็นค่าคงที่ของแต่ละสารนั้นๆ ไม่ขึ้นกับความเข้มข้น B เป็นความกว้างของไอ้เจ้าพลาสติกคิวเวต C เป็นความเข้มข้นของสาร ถ้าเรามองว่า epsilon ก็ค่าคงที่ B ก็ค่าคงที่ แสดงว่า A แปรผันตรงกับความเข้มข้น แปลว่าสารความเข้มข้นสูง การดูดกลืนแสงก็สูงตามไปด้วย ถูกต้องตามความรู้สึกของเราเลยนะครับ ในการทดลองเราจะสร้างแกนกราฟขึ้นมาสองแกนนี้ โดยให้แกนตั้งเป็นค่าการดูดกลืนแสง เขาก็เขียนว่า A แต่ถ้าเรารู้ว่าใช้ความยาวคลื่นที่กี่นาโนเมตร เราก็จะใส่เลขห้อยหรือเลข subscript เอาไว้นะครับว่า A กี่นาโนเมตรก็ใส่เลขได้เลย ส่วนแกนนอน แกนนอนจะเป็นความเข้มข้นของสาร อ่าอย่าลืมนะ เป็นความเข้มข้นของสารนะครับ จะต้องใส่หน่วยด้วยทุกครั้งห้ามลืมเลย ต้องมีหน่วยด้วย เราก็ทำการทดลอง เขาบอกว่าถ้าเอาสารความเข้มข้นน้อยๆ ไปวัดการดูดกลืนแสงค่าก็ดูดกลืนน้อยๆ ถ้าความเข้มข้นสารมันมาก การดูดกลืนก็มากด้วย เราเลยจะได้กราฟเส้นตรงแบบนี้ครับ การดูดกลืนแสงเป็นไงสารเข้มข้นศูนย์ absorbance หรือการดูดกลืนก็ควรจะเป็นศูนย์ด้วย กราฟจะผ่านศูนย์ศูนย์เสมอนะ ถ้าเราค่อยๆเพิ่มความเข้มข้นของสาร การดูดกลืนของสายของแสงก็จะค่อยๆสูงขึ้นด้วย สุดท้ายเราจะได้กราฟเส้นตรงเป็นกราฟมาตรฐาน เพราะเรารู้ความเข้มข้นของสารที่แน่นอน และกราฟเส้นตรงวันนี้มันจะมีประโยชน์มากในการเอาไปหาความเข้มข้นของสารตัวที่เราไม่ทราบความเข้มข้น แต่อยากทราบความเข้มข้น ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า unknown Un ไม่ known รู้ ตัวไม่รู้นั่นเองนะครับ เราจะวัดค่าการดูดกลืนแสงของตัวไม่รู้หรือ unknown แล้วเราก็เทียบกับกราฟนี้ครับ เห็นไหม เราก็จะลากลงมา เราก็จะรู้ว่าอ๋อตกลงความเข้มข้นของ unknown เป็นเท่าไหร่กันแน่ นี่คืองานของเราในวันนี้นะครับ อันที่หนึ่ง สร้างกราฟมาตรฐาน อันที่สอง หาความเข้มข้นของสาร unknown วันนี้ทำสองงานนะครับ ในการทดลองนะครับ ในการทดลองอ๋อเดี๋ยวก่อนเข้าการทดลอง ขยายความเรื่อง cuvette นิดนึง cuvette เป็นชิ้นพลาสติกแบบนี้ครับ นี่ นี่ครับ นี่คือ cuvette เขาขายกันมาเป็นกล่อง สิบคูณสิบ นะครับ กล่องละร้อยชิ้น ในที่นี้อาจารย์หยิบพลาสติก cuvette ขึ้นมาครับ นี่คือพลาสติก cuvette ลักษณะของ cuvette จะมีสองด้าน จะมีสองด้านที่มันบุ๋มลงไป ถ้าเราอยากเห็นเราสามารถ Google ดูได้นะครับ แล้วก็สองด้านเอาไว้จับด้านขุ่น สองด้านเป็นด้านใสเอาไว้ให้แสงผ่านไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เราจับเฉพาะด้านขุ่นอย่างเดียวครับ ด้านใสให้เฉพาะแสงมันวิ่งผ่านได้เท่านั้นนะ ตัว cuvette เนี้ยเขาทำมาจากหลายวัสดุกันครับในโลกใบนี้ เช่น แก้ว ถ้าเป็น cuvette แบบแก้ว เวลามันตกมันก็เปี้ยแตกได้ เหมือนลักษณะของหลอดทดลองของเรานะครับ อันละหลายกระตังมีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักหลายร้อยบาท cuvette แก้ว เหมาะสำหรับใส่พวกกรดพวกนั้นหรือว่า organic solvent มันจะไม่กัดแก้วนะครับ วัสดุชิ้นที่สองต่อมาก็เป็นพลาสติก cuvette แบบนี้ครับ พลาสติก cuvette แหมตัวนี้ชิ้นละประมาณสิบบาท สามารถหล่นได้เบาๆนิดหน่อยก็ไม่แตกไม่เสียหายอะไรนะครับ ราคาถูก แต่ว่าข้อด้อยของเขาก็คือมันจะมีรอยขูดขีดข่วนได้ง่าย เมื่อเวลาผ่านไปเราใช้งานเยอะๆนะ ส่วน cuvette อันที่สาม อันที่สามจะเป็น quartz cuvette เป็นแก้วใสนิ่งเลย ใสปิ๊งปิ๊งเลยนะครับถ้าเป็น quartz cuvette เนี่ยมันจะมีตัว Q ตัวสีดำๆเขียนติดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็น quartz cuvette เนี่ยก็แล้วแต่คุณภาพยี่ห้อของเนื้อควอตซ์เลยครับสนนราคากลางก็อยู่ที่อันละอันละ หกพัน บาท บางบริษัทก็จะขายแพ็คคู่มาอันเดียวไม่ขาย เพราะฉะนั้นก็ซื้อทีเดียว หมื่นสองพัน นะครับ วันนี้เราใช้พลาสติก cuvette อันละ สิบ บาทลองมือก่อน แต่ในอนาคตข้างหน้าทุกกลุ่มจะต้องได้ใช้ quartz cuvette เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะครับ ฝึกใช้ cuvette เอาไว้ให้ดีนะครับอ่าและนี่ก็คือเจ้า cuvette ที่เราจะใช้งาน มาถึงในส่วนของการทดลองบ้าง การทดลองวันนี้มีสองการทดลอง หนึ่ง เป็นการหาปริมาณโปรตีนด้วยวิธีไบยูเรต ครั้งที่แล้วเราใช้ไบยูเรตในการตรวจสอบโปรตีนมีหรือไม่มีโปรตีน แต่วันนี้เราจะใช้ไบยูเรตในการตรวจว่าแล้วโปรตีนของเรามีเท่าไหร่เลยนะครับ ในการทดลองในหนังสือบอกว่าให้เอาหลอดมา หก อัน นี่หลอด หก อันนะครับ โดยที่ หนึ่งถึงห้า จะใส่โอวาบูมินมาตรฐานที่ทราบความเข้มข้นแล้ว ความเข้มข้นต่างๆ ใส่ไปเลย หนึ่งมิลลิลิตร นี้แยกออกมาก่อน หนึ่งมิลลิลิตร นะครับ โดยที่หลอดที่ หนึ่ง เป็น blank blank จะต้องเป็นตัวทำละลายของโอวาบูมิน โอวาบูมินละลายในน้ำเกลือ ดังนั้นหลอดหมายเลขหนึ่งจะต้องใช้น้ำเกลือไม่ใช้น้ำกลั่นนะครับ อ้าวเราก็ใส่น้ำเกลือไป หนึ่งมิลลิลิตร หลอด สอง สาม สี่ ห้า ก็ใส่โอวาบูมินความเข้มข้นจากอ่อนไปเข้ม หนึ่งมิลลิลิตร เช่นกัน อย่าใส่ผิดความเข้มข้นนะครับ เรามีโอวาบูมินทั้งหมด สี่ ความเข้มข้นนะ ความเข้มข้นละ หนึ่งมิลลิลิตร ส่วนหลอดสุดท้ายเป็นหลอด unknown เราจะมีโปรตีน unknown เอาไว้ให้คุณหาความเข้มข้นที่แท้จริงของมันนะครับ เป็นโปรตีนที่ถูกเจือจางมาแล้ว สิบ เท่าด้วย คุณก็เอามาใช้เลยใส่ลงไปเลย หนึ่งมิลลิลิตร เหมือนกันครับ หลังจากนั้นคุณไปเติมไบยูเรต ห้า มิลลิลิตร ใส่ลวดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลอดตามลำดับได้เลย เมื่อใส่ไปแล้วรวมปริมาตร หก มิลลิลิตร ใช่ไหม มันสูงครับ คุณหาเทคนิคใดๆก็ได้ จะต้องเขย่าทั้งหมดนี้ให้เป็นเนื้อเดียวกันอีกแล้วนะครับ อ่า เราจะต้องเขย่าให้เป็นเนื้อเดียวกัน เขย่าแรงๆแบบนี้ต้องระวังกระชอกนะ ไม่ให้มันออกมานะครับ ถ้าคุณเขย่าไม่ดี คุณจะเห็นมันเป็น gradient คุณจะเห็นเป็น gradient ข้างล่างม่วงๆอ่ะตรงกลางม่วงๆ ข้างล่างใสๆ ข้างบนฟ้าๆของไบยูเลต ไบยูเลตจะสารละลายสีฟ้าอ่อน ถ้าโดนโปรตีนมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอยู่ตรงกลาง ส่วนข้างล่างเนื้อโปรตีนไม่โดนน้ำยาก็ยังคงใส แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเขย่าจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะเขย่าเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นให้พักเอาไว้ที่ อาร์ ที room temp room temperature นะครับ อ่า อันนี้ก็อุณหภูมิห้อง สิบ นาที เพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาสร้างสีอย่างสมบูรณ์และเสถียรมากพอ หลังจากนั้นเราจะนำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ ห้าร้อยสี่สิบ นาโนเมตร ซึ่งเดี๋ยวจะตั้งเอาไว้ให้ในเครื่อง spectrophotometer อยู่หลังห้องนะครับ ในระหว่าง สิบ นาทีนี้ ถ้าไม่อยากรอให้เสียเวลา ให้แต่ละกลุ่มไปเอาคิวเวตมา หก อัน เพราะเรามี หก หลอดใช่ไหมครับ เราจะไม่เสียเวลานะครับ ไปเอามา หก อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอามา หก อัน หลังจากนั้นไม่ต้องรอให้ครบ สิบ นาที เดี๋ยวให้มา สิบ นาทีในคิวเวตได้เลย เราก็บรรจงค่อยๆเทสารละลายในหลอดลงไปในคิวเวต คิวเวตนี้จะรับสารละลายได้ประมาณ สองถึงสาม มิลลิลิตร แต่ในหลอดเรามี หก มิลลิลิตร ห้ามเทจนหมดนะครับ เทให้มันเกินครึ่งมานิดหน่อยก็พอ ประมาณครึ่งถึง สองในสาม เป็นระยะที่สวยมากนะครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ง่าย อาจารย์ได้เตรียมสารละลายที่มีสีเข้มเอาไว้ให้คุณได้เห็นภาพ อาจารย์จะลองเทให้ดู ประมาณนี้ครับ นี่ ระยะนี้ เห็นไหม ระยะนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณครึ่งถึงประมาณ สองในสาม เท่านี้ใช้ได้แล้วนะครับ เครื่องสามารถจะตรวจวัดสารได้อย่างแม่นยำ เราก็ใส่ให้ครบเลยครับ หลอดที่สอง ใส่คิวเวตที่สอง หลอดที่สาม ใส่คิวเวตที่สาม หลอดที่สี่ ใส่คิวเวตที่สี่ ไปจนถึงคิวเวตที่หก ตรงนี้ยังทำอยู่ที่โต๊ะการทดลองของเรานะ แล้วก็จับเฉพาะด้านขุ่น ส่วนด้านใสให้แสงผ่านใช่ไหม แต่อาจจะมีรอยนิ้วมือของเราตกค้างอยู่ครับ ให้เราเตรียมกระดาษทิชชู่ เอามาเช็ดทำความสะอาด ก็ห่อให้สวยงาม ห่อให้สวยงาม เช็ดด้านใสเท่านั้น ด้านขุ่นไม่ต้อง ยังไงเราก็ถือนะครับ เราก็เช็ดด้านใสเท่านั้น อาจจะเช็ดสัก สามสี่ ครั้ง เอาให้มันเกลี้ยง วางไว้ ห้ามยุ่งกับด้านใสอีก เช็ดไปเลยครับ หก อัน อันที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราก็เช็ดเอาไว้รอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่เราก็เช็ดเอาไว้รอ เมื่อเราเช็ดเสร็จแล้ว ยังไม่ครบ สิบ นาทีอีก ไม่เป็นไรครับ เราเทไว้ได้ตั้งแต่แรกเลยนะ หลังจากเราผสมเป็นเนื้อเดียวกันก็เทได้เลยครับ ให้มันมา สิบ นาทีอยู่ในนี้ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา หลังจากเราเช็ดครบแล้ว สมมุติว่าตรงนี้เทครบ หก อันแล้วนะครับ เราก็ทำการย้ายมันไป ย้ายมันไป คุณอาจจะใช้เพื่อนอีกหนึ่งคนใน ในทีมของคุณนะครับ คนละสาม สองคนก็หก ไปที่หลังห้องจะมีเครื่อง spectrophotometer อยู่ทั้งหมด สาม เครื่อง เครื่อง spectrophotometer ของอาจารย์นะครับ จะมีลักษณะพิเศษ จะมีลักษณะหลุมที่ใส่ มี หก หลุมพอดีเลยต่อหนึ่งการทดลองนะ อ่า มันจะเป็นจานวงกลมนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะจานเป็นแบบนี้ แบบนี้วาดรูปไม่ค่อยสวยหน่อยนึงนะครับ แน่จานจะเป็นจานกลมๆอย่างนี้นะครับเนี่ยจานจะเป็นกลมๆแบบนี้ อ่า วิธีการของเราเอาให้ง่าย ต้องบรรจุคิวเวตของเราใส่ลงไปในช่องโดยสำคัญมาก ให้ด้านใสอยู่ตามแนวเส้นรอบวงจำไว้ให้ดีนะ ให้ด้านใส อยู่ตามแนวเส้นรอบวงทำไมล่ะ เพราะว่าแสงจะวิ่งทิศนี้ครับ แสงจะวิ่งทิศนี้ แบบนี้ก็ได้ นี่นะ หรือบางรุ่นแสงจะวิ่งทิศทิศด้านข้างอย่างนี้ครับ วิ่งแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจานมันจะหมุน จานเนี่ยมันจะหมุนให้แต่ละตำแหน่งเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หมุนเข้ามาสู่ช่องที่อ่านค่าเองครับ อัตโนมัติเลยเป็นเครื่องอัตโนมัติสบายมากนะครับ คุณก็บรรจุลงไปให้ครบ หก อัน กดเครื่องจะมีรายละเอียดที่หน้าเครื่องว่าแต่ละเครื่องใช้อย่างไรนะครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นสีฟ้าฟ้า คุณกดอ่านทั้งหมดมันจะขึ้นตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นค่าการดูดกลืนแสง หก ค่าให้คุณเลย คุณจะไม่ต้องเสียเวลาจดเลขนะครับ ให้เอาโทรศัพท์มือถือเปิดกล้องรอ แล้วถ่ายรูปค่าการดูดกลืนแสงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ไว้ได้เลย จะได้ป้องกันการจดเลขผิดแล้วมาเถียงกัน ขอให้ถ่ายรูปผลการทดลองเอาไว้จากคอมพิวเตอร์ครับแหมถ้าเป็นเครื่องรุ่นสีฟ้านะครับ จะให้เป็น หนึ่งถึงหก ส่วนถ้าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จะเป็นเครื่องสีขาว ตำแหน่งนี้มันจะกระเถิบไปหนึ่งตำแหน่งครับ ตำแหน่งนี้เขาจะเป็นตำแหน่ง blank แล้วเถิบเลขให้เหลือ หนึ่งถึงห้า แทน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ไม่มีอะไร คือเขาหัก blank ให้เท่านั้นเอง หัก blank ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ อย่างไรก็ตามจากเครื่องการดูดวัดการดูดกลืนแสง เราก็จะเอาค่าการดูดกลืนแสงเนี่ยมากรอกลงในตารางผลของตอนที่ สี่จุดหนึ่ง ในตารางนี้ก็จะบอกว่าความเข้มข้นของโปรตีนโอวาบูมินต้องมีหน่วยด้วยนะ กับคอลัมน์ของการดูดกลืนเสียเอ่อการดูดกลืนแสงที่ ห้าร้อยสี่สิบ นาโนเมตร แน่นอน blank หลอดที่หนึ่งเป็นน้ำเกลือ ความเข้มข้นก็ศูนย์ ความเข้มข้นต่อต่อมา คุณจะต้องเปิดหนังสือเอาเองว่าแต่ละหลอด สองถึงห้า ความเข้มข้นเป็นเท่าไหร่ เรารู้ความเข้มข้นแล้วนะครับ อันนี้คือเรารู้ความเข้มข้นแล้ว สองถึงหนึ่งถึงห้า จะสร้างกราฟมาตรฐานขึ้นมาได้ จากนั้นเราเอาผลการทดลองของหลอดของหลอดที่หนึ่ง หลอดที่สอง สาม สี่ ห้า และหกด้วยซ้ำมาใส่ในช่องนี้ครับ ค่าการดูดกลืนแสงจะต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งเป็นอย่างน้อย บางเครื่องให้สี่ตำแหน่งไม่มีปัญหาแต่ต้องอย่างน้อยสามตำแหน่งนะครับ คุณก็เอาค่าลงมากรอก เช่นคุณได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด ศูนย์จุดสามห้าสอง ศูนย์จุดหกหนึ่งห้า ศูนย์จุดเก้าแปดหนึ่ง แบบนี้ก็ได้ครับ ไม่ได้ใบหวยนะ แล้วก็ลงไป แล้วก็ตัวอย่างของเรา ศูนย์จุดสองสี่เจ็ด ข้อสังเกต หลอดอันโนนจะต้องอยู่ภายในช่วงของ standard เท่านั้นถึงจะใช้งานได้ เห็นไหม ศูนย์จุดสอง อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดเก้า แสดงว่า ศูนย์จุดสอง เทียบกับ standard ได้ครับ ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าความเข้มข้นเท่าไหร่บ้างนะครับ อ่า สมมติอาจารย์เปิดหนังสือไป อาจารย์ก็เห็นว่าความเข้มข้นคือ หนึ่ง สอง สี่ แปด อ่า หนึ่ง สอง สี่ แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด นะครับ หนึ่ง สอง สี่ แปด อาจารย์ก็ทำคู่อันดับเลย เพราะว่ากราฟของอาจารย์แกนตั้งคือการดูดกลืนแสงแกน y ส่วนแกน x เป็นความเข้มข้นของโปรตีนต่างๆ เราก็ได้คู่อันดับจาก หนึ่งถึงห้า เอาไปลงกราฟ เราก็จะเห็นว่าอาจารย์จุดเอาไว้ทั้งหมด ห้า จุด เพราะว่า ห้า หลอดแรกจะเป็นกราฟมาตรฐาน จุดที่หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ง่ายเลย เห็นไหมครับ จุดที่สอง แกน x คือ หนึ่ง แกน y คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด เราก็พลอตกราฟไปเรื่อย ครบ ห้า จุดแล้ว เก็บเอาไว้ก่อน จุดที่หก ยังไม่ต้องทำว่างเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ทำยังไงต่อ เมื่อได้สมการเส้นตรง นักคณิตศาสตร์บอกว่า เส้นตรงเอ๋ย เธอมีสมการเป็นอย่างไร เราจะต้องหาสมการเส้นตรง โดยหาความชันของเส้นตรงนี้ก่อนครับ ความชันของเส้นตรงเขาบอกว่าความชันหรือ slope เนี่ยเท่ากับเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x เราจะต้องอ่านค่าแกน y ครับ นี่อ่านค่าแกน y ว่าแกน y ตรงนี้อ่านตามแกน y ได้เลขอะไร ระยะตรงนี้นะอ่านแกน เอาค่า y ข้างบน ลบค่า y ข้างล่าง นี่นะ ส่วนเดลต้า x ก็เหมือนกัน เอาเดลต้า x ทางขวา ลบด้วยเดลเอ่อโทษ เอาค่า x ทางขวาตรงนี้ครับ อ่านลงมาตามแนวแกน x ขวา ลบด้วย x ทางซ้าย เราจะได้ค่าเดลต้า x อยู่ตรงนี้ เราก็เอาจับมันหารกันครับ เดลต้า y หารด้วยเดลต้า x ตัวเลขสมมุติของอาจารย์คือสมมุติอาจารย์กดเครื่องคิดเลขได้ หนึ่งจุดสองห้า อาจารย์รู้แล้วว่าความชันของกราฟเส้นนี้คือ หนึ่งจุดสองห้า เพราะฉะนั้น สมการเส้นตรงของกราฟนี้ก็คือ y เท่ากับ mx นี่คือสมการเส้นตรงนะครับ อ้าวไม่บวก c เหรอ มันผ่านศูนย์ ศูนย์ไง ค่า c เป็นศูนย์ครับ ก็เหลือแค่ y เท่ากับ mx แล้ว m ก็คือความชันแทนค่าลงไปเลยครับ y เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า x เรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นสมการนี้สำคัญอย่างไร มันเอามาหาอันโนนของหลอดที่หกได้ ทำยังไงล่ะ หลอดที่หก ค่าการดูดกลืนแสงของเขาคือจุดสองสี่เจ็ด จากตารางนี้ครับ เขียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็แทนค่าเข้าสมการ y เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า x แล้วจุดสองสี่เจ็ดเป็นใคร จุดสองสี่เจ็ดคือ a ห้าสี่ศูนย์ มันคือแกน y ไง พอมันคือแกน y เอาจุดสองสี่เจ็ดแทนค่า y ครับ เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า x ย้ายข้างหา x และ x เป็นใคร x คือความเข้มข้นของอันโนน แม่ย้ายสมการหาค่า x เอา หนึ่งจุดสองห้า ลงมาหารจุดสองสี่เจ็ด ได้ออกมาเลขจุดหนึ่งเก้ามิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรครับ เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตัวอย่างในหลอดที่หก มีความเข้มข้นจุดหนึ่งเก้ามิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร เห็นไหมไม่ยากใช่ไหมครับ อ่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้น แต่ในหนังสือบอกว่าเจ้าหลอดที่หกเนี่ย ดันเป็นตัวอย่างที่เจือจางมาสิบเท่า นี่ แต่หลอดหกนะ มันเจือจางมาสิบเท่า ยังไม่ใช่ความเข้มข้นที่แท้จริงของตัวอย่าง เพราะฉะนั้นความเข้มข้นที่แท้จริงของตัวอย่างเท่ากับเอาความเข้มข้นของหลอดหกคูณด้วยสิบเท่า เลขสิบคือจำนวนเท่าของการเจือจางมา เราจะเรียกภาษาวิทยาศาสตร์ว่า dilution factor dilution factor นะครับ dilution factor เท่ากับสิบนี่ การเจือจางสารสิบเท่า เราจะกล่าวว่า dilution factor เท่ากับสิบ ดังนั้นเราเอาความเข้มข้นหลอดหกคูณกับ dilution factor ออกมาเป็น หนึ่งจุดเก้า มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร นี่คือคำตอบสุดท้ายของตัวอย่างของเรา เห็นไหมครับ เราก็จะได้คำตอบและเรียบร้อย นี่คือการหาความเข้มข้นของสารตัวอย่างในหลอดที่หก อ้าว แต่ว่าในช่องนี้ของหลอดที่หกมันยังโบอยู่ คำถามคือในช่องนี้ของหลอดที่หก ควรจะใส่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า หรือควรจะใส่ หนึ่งจุดเก้า ในช่องนี้ควรจะใส่ของหลอดที่หกที่แท้จริงครับ ศู ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เป็นคำตอบที่ถูก ทำไม หนึ่งจุดเก้า ใส่ไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าหลอด หก มันเจือจางแล้ว เจือจางแล้ว เพราะฉะนั้นช่องนี้ต้องเป็นของเลขน้อย ไม่ใช่ของเลขมาก แต่ตัวอย่างจริงๆ เข้มข้น หนึ่งจุดเก้า นั่นเอง นะครับ อ่ะ นั่นก็เป็นการทดลองของตอนที่หนึ่ง เรามาสู่การทดลองของตอนที่สองบ้าง ก็จะมีความซับซ้อนขึ้นอีกเล็กน้อยไม่มาก ทำคล้ายๆกัน เป็นการหาปริมาณของน้ำตาลกลูโคส หรือน้ำตาล reducing ใดๆก็ได้นะครับ น้ำตาล เอ่อ reduce ใดๆก็ได้ด้วยวิธี ได ไนโตรซาลิไซลิกแอซิด หรือ ดี เอ็น เอส นะครับ เจ้า ดี เอ็น เอส มีสีเหลือง มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมานะครับ การทดลองคล้ายๆกันเลย คุณเอาหลอดมาหกหลอดครับ หลอดมาหกหลอดทำเหมือนกัน ไปเอาน้ำตาลกลูโคสที่ความเข้มข้นต่างๆมา โดยที่หลอดที่หนึ่งจะต้องเป็น blank กลูโคสละลายในน้ำกลั่น เพราะฉะนั้นหลอดที่หนึ่งที่เป็นหลอด blank จะต้องใช้น้ำกลั่น ไม่ใช่น้ำเกลือ นี่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติดีๆว่าสารของเราละลายในอะไร สิ่งนั้นจะกลายมาเป็นหลอด blank ของเราครับ นี่อย่างอันนี้นะ ในน้ำโปรตีนละลายในน้ำเกลือ น้ำเกลือจึงมาเป็น blank ส่วนกลูโคสใช้น้ำกลั่น น้ำกลั่นจึงมาเป็น blank เอาล่ะ หลอด หนึ่งถึงห้า เป็น standard เหมือนเดิม หลอดที่หก เป็นกลูโคส unknown อีกแล้วครับ เจือจางมาสิบเท่า ทำคล้ายกันเลย ในนี้ก็บอกว่าให้เอากลูโคสความเข้มข้นต่างๆนะ หนึ่ง มิลลิลิตร ไปเติม ดี เอ็น เอส หนึ่ง มิลลิลิตร อย่าลืมเขย่าให้เข้ากันก่อนนะ ให้มันเกิดปฏิกิริยาได้ดี จากนั้นนำไปต้ม delta H แปลว่าเอาไปต้มให้ความร้อนครับ ห้า นาที จากนั้นเอาขึ้นมาเวลาต้ม เพื่อไม่มี bias เพื่อไม่ให้มีการ ลูกรักลูกชัง ทั้งหมดนี้ควรจะลงต้มพร้อมกันและเอาขึ้นพร้อมกัน ไอตอนลงต้มเนี่ยไม่เป็นไรหลอดมันเย็น ห้า นาทีผ่านไปใช้มือเปล่าหยิบไม่ได้ อย่าลืมไปใส่ถุงมือผ้ากันความร้อนเพื่อให้มันหยิบขึ้นมาได้นะครับ อย่าลืมจำตำแหน่งของเราด้วยนะ อยู่ตรงไหนในหม้อต้มน้ำนะครับ เมื่อขึ้นมาแล้ว เราอาจจะเอาไปหล่อเย็น ก็เปิดน้ำในท่อสายยาง เอาสายยางมาหล่อหล่อมันนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยเพื่อลดความร้อนนิดหน่อย ขอให้แค่ไม่ต้องนานมากนะครับ สามสิบ วินาที อุ่นๆหน่อยไม่เป็นไร จากนั้นไปเติมน้ำกลั่น สี่ มิลลิลิตร ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง หลอดละ สี่ มิลลิลิตร ครั้งนี้เป็นการทดลองเชิงปริมาณ ถ้าคุณเติมน้ำกลั่นหลอดหนึ่ง สี่จุดศูนย์ อีกหลอดหนึ่ง สามจุดเก้า อีกหลอดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง ผลเพี้ยนเลย พยายามรักษาให้เป็น สี่จุดศูนย์ มิลลิลิตร ให้เท่ากันทุกหลอดให้ได้ ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับ หลังจากผสมไปแล้วข้างล่างมันจะสีเข้ม ข้างบนมันจะสีอ่อน เหมือนน้ำแข็งละลายในแก้วเป๊ปซี่แล้วลืมคน อย่างนั้นนะครับ เราจะต้องคนทั้งหมดเป็นเนื้อเดียวกันอีกแล้ว ให้เป็นเนื้อเดียวกันสีเสมอกัน เพราะถ้าสีไม่เสมอกัน ผลเพี้ยนนะครับ เขย่าให้เรียบร้อย แล้วก็วัดค่าการดูดกลืนแสงได้เลย ทำตอนอุ่นๆได้เลยครับ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นหลังจากเติมน้ำคุณเขย่าเสร็จ เอามาเทใส่ หก คิวเวตรอได้เลยครับ เมื่อเทเสร็จแล้วไม่ต้องรอถึงอุณหภูมิห้องอุ่นๆใช่ไหม เช็ดคิวเวตไปวัดค่าการดูดกลืนแสงได้เลย คุณจะได้ตารางแบบลักษณะเดียวกันออกมา เอาหลอดที่ หนึ่งถึงห้า สร้างกราฟมาตรฐานเหมือนกัน หา slope เหมือนกัน แทนค่า y เหมือนกันของหลอดที่ หก คำนวณหา x เพื่อเป็นความเข้มข้นของกลูโคสในหลอดที่ หก แล้วความเข้มข้นหลอด หก อย่าลืมเอามาเติมกลับเข้าไปในตารางของ สี่จุดสอง แต่ยังไม่สิ้นสุดการทดลองเพราะหลอดที่ หก มันเจือจาง สิบ เท่า เอาหลอดที่ หก คูณ dilution factor เป็นความเข้มข้นสุดท้าย จบแล้วครับ มีเพียงเท่านี้นะ อ้าว การทดลองวันนี้ไม่ยากมาก มีเพียงสอง สองตอนเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ หนึ่ง หรือตอนที่ สอง เวส หก หลอดที่เกิดขึ้น สมมุติว่านี่อยู่ในคิวเวตใช่ไหม คุณเทกลับเข้ามาในหลอดเดิมของคุณครับ นี่เทกลับเข้ามา คุณอาจจะมีการหน่วงน้ำหนักมานิดนึง แล้วคุณก็อาจจะซับมานิดนึงเพื่อเอาคราบส่วนเกินออกไป นี่นะครับ แล้วเจ้าตัวคิวเวตล้างทำความสะอาดส่งคืนณจุดที่คุณไปรับคิวเวตมา ส่วนหลอดที่มีสารไม่ว่าตอน สี่จุดหนึ่ง หรือตอน สี่จุดสอง คุณจะต้องทิ้งลงถัง waste ซึ่งเดี๋ยวพี่ประสิทธิ์จะได้เตรียมถัง waste ของทั้ง สี่จุดหนึ่ง และ สี่จุดสอง เอาไว้ให้ อาจารย์จะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าถัง waste จะอยู่ตำแหน่งใดของห้องนะครับ แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดหลอดได้ทั้งหมดเลย นั่นก็เป็น ปฏิบัติการบทที่ สี่ นะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ